ทั้งสามเนื้อเลยนะครับเนี่ยผมเทียบตัวตัดให้ดูเลยทั้งสามเนื้ออ่าลักษณะตรงนี้นะครับประมาณสักเก้านาฬิกาของเหรียญนะครับ ตรงซอกของเอ่อรอยโค้งตรงกระหนกนะครับจะเห็นนะครับว่าจะมีเส้นวิ่งอ่าเนี่ยผมเทียบให้ดูทั้งสามเนื้อเราจะเห็นชัดเลยนะครับมีทุกเนื้อเลย
และก่อนจะรับชมคลิปนะครับสำหรับท่านใดที่จะส่งพระมาขายผมนะครับให้ค้นหาจาก ไอ ดี ที่ชื่อว่า เอส ไอ เอ็น เอ็น ห้าห้าหกหก ย้ำนะครับ เอส ไอ เอ็น เอ็น ห้าห้าหกหก ผมยินดีรับเช่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพระเกจิอาจารย์ ทุกๆสายทุกๆหลวงพ่อที่เล่นกันตามหลักสากลนิยมและพระบูชาด้วยครับ
วันนี้ผมมีเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีอยู่หนึ่งรุ่นนะครับจะมาแนะนำให้กับ หลายๆคนได้ทำความรู้จักกันนะครับเหรียญนี้มีชื่อว่าเป็นเหรียญเสมาหลังพัดยศปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับจัดสร้าง โดยกันทั้งหมดสามเนื้อเท่านั้นเองนะครับก็คือเนื้อบนสุดเนี่ยจะเป็นเนื้อเนื้อเงินนะครับจำนวนจัดสร้างเนี่ย สองพัน เหรียญนะครับเนื้อนวะจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด หกพัน เหรียญแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับเอามาลมดำเนี่ยในปีเดียวกันเนี่ยจะมีจัดสร้างเป็นเหรียญรูปไข่หลังพัดยศด้วยเหมือนกันนะแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้เอามาแนะนำให้กับทุกๆคนรู้จักนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเหรียญเสมาหลังพัดยศเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับอ่ะอย่างองค์เนี้ยเหรียญแรกเนี่ยจะเป็น เนื้อเงินนะครับอย่างที่บอกว่าจำนวนการจัดสร้างเนี่ยแค่ทั้งหมด สองพัน เหรียญเท่านั้นนะ อ่าองค์นี้นะครับเห็นไหมตรงบริเวณคอเนี่ยทางด้านขวามือเราจะมีติ่งด้วยทั้งมีทั้งคอที่มีติ่งแล้วก็คอไม่มีติ่งนะครับ อ่าลักษณะของการจัด ทำแม่แม่พิมพ์เนี่ยก็คือเป็นการแกะบล็อกแบบอ่านูนนูนต่ำนะครับนูนต่ำแล้วก็ให้กองกระสาบเป็นผู้จัดสร้างพระเลยอาจจะไม่ได้มีมิติของการแกะบล็อกที่ลึกและคมชัดมากๆนะครับ ก็คือจะค่อนข้างจะตื้นนิดนึงนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของวัดประดู่ฉิมพีนะแล้วก็ตรงด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นพัดยศนะครับก็คือเป็นพัดยศพระราชทานนะที่เอามาไว้ทางด้านหลังของเหรียญด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้าอีกแป๊บหนึ่งนะครับด้านหน้าก็คือว่าจะเห็นว่า ใบหน้าเนี่ยถ้าปั๊มมาได้แบบ คมๆลึกๆชัดๆเลยจะเห็นเป็นลูกตาจมูกปากมีร่องแก้มด้วยนะครับใบหูเนี่ยคมชัดมากๆลายกระหนกซ้ายขวานะครับเม็ดไข่ปลาทางด้านบน ใต้คอเหรียญเนี่ยก็ถือว่าเป็นเม็ดกลมๆลึกๆชัดๆเลยนะครับแล้วก็จะมีปรากฏชื่อของคำว่า พระราชสังวราพิมลเถร วัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพนะครับอ่าแล้วก็มีชื่อหลวงปู่โต๊ะอยู่ตรงกลางนะครับตรงที่มีโบนะครับใต้อาสนะ นี่คือพระที่ต้องบอกว่าแทบจะไม่ได้ผ่านการใช้เลยองค์จริงเนี่ยผิวจะเป็น ลักษณะกระจกกระจกใสๆเลยนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะเรียบร้อย ด้านหลังจะเขียนว่าอายุครบ แปดสิบเก้า ปีนะครับ แล้วก็ ปีพศเนี่ยคือปี สองห้าหนึ่งแปด จะสังเกตว่าข้างหลังจะมีรอยปิ้นนะครับ จากการเจาะรูจากทางด้านหน้าเนี่ยมาทางด้านหลัง รอยปิ้นจะแลดูเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ บริเวณ ขอบเหรียญนะครับ ตั้งแต่ประมาณสักหนึ่งนาฬิกา สองนาฬิกาไล่ลงมาเรื่อยๆ เราจะเห็นเป็นร่องรอยของการตะไบนะครับ ก็คือเป็นการตะไบเพื่อจะเก็บพระเก็บงานลบรอยคมนะครับ เพราะว่าเนื้อเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่ม เวลาพระเนี่ยปั๊มกระแทกแรงๆ แล้วมาเข้าเครื่องตัดเนี่ย เครื่องตัดมันจะทำให้เกิดรอยครูดของเนื้อพระเนี่ยเขาเรียกว่าปิ้นมาทางด้านหลัง ก็เลยอาจจะเกิดเป็นเสี้ยนของโลหะคมๆครับ เขาก็เลยมีการแต่งตะไบเนี่ย แต่งแบบคมๆเนี่ยก็คือลบรอยตะไบออก ใช้ตะไบถูๆถูๆครับ พระตรงขอบๆเลยก็เลยมีร่องรอยตามตะไบเนี่ย เยอะเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรอบองค์เลยนะครับ นี่ก็เป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งของธรรมชาติของการสร้างพระนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อนวโลหะนะครับ อ่า เป็นเนื้อนวโลหะ จะสังเกตว่าเนื้อนวโลหะเนี่ย เวลาปั๊มกระแทกเนี่ยมันจะเกิดลักษณะของกระแสของโลหะเนี่ยวิ่ง นะครับถ้าเอียงเอียงเหรียญเนี่ยเราจะเห็นเลยมันจะมีกระแสโลหะวิ่งครับ อันนี้ก็คือเป็นธรรมชาติของโลหะ อ่า เป็นธรรมชาติของโลหะเลย เนื้อนวะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สีของเหรียญเหรียญเหรียญนี้องค์จริงเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆจะเป็นพิงโกเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะมีความสวย เจ้าของเนี่ยเก็บมาดีครับ รายละเอียดพระเนี่ยก็คมชัดลึก แต่ว่าไม่ได้ลึกเหมือนกับเป็นบล็อกโรงงานนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นบล็อกกองกระสาบ จำให้ดีนะครับ บล็อกบล็อกกองกระสาบเนี่ยพระเนี่ยจะไม่ได้มีมิติลึกมากๆ แต่ว่าถ้าเป็นพระแท้เนี่ยยังไงก็ต้องมีความคมชัด นะครับ อ่า หูเจาะก็มีรอยปิ้นมาทางด้านหลังเล็กน้อยนะครับ เป็นธรรมชาติ จะสังเกตว่าจะมีติ่งนะครับ มีติ่งตรงนี้ อ่า ก็เกิดจากการที่เข้าเครื่องตัดแล้วก็คูดมาทางด้านหลังนะครับ ถ้าเป็นติ่งแหลมคมเป็นเนื้อเกินเยอะๆเนี่ยเขาก็จะใช้ตะไบลูบๆลูบๆแต่ง อันนี้อาจจะเป็นไม่เยอะนะ แล้วตรงขอบเหรียญนะเห็นไหมฮะว่าจะแตกต่างกับเนื้อเงินก็คือว่าเวลาเราเข้าเครื่องตัดเนี่ยเครื่องตัดอาจจะตัดเนื้อเงินมาจำนวนหนึ่งแล้วครับความคมของเครื่องตัดมันก็เลยอาจจะน้อยลง เวลามาตัดกับเนื้อนวะเนี่ยมันเลยไม่ได้มีเนื้อปิ้นมาทางด้านหลังประกอบกับเนื้อนวะเนี่ยมันมีความแข็งกว่านะก็เลยไม่ต้องเอ่อใช้ตะไบแต่งทางด้านขอบมากเหมือนกับเนื้อเงินเมื่อกี้นี้สังเกตครับ ตรงบริเวณคอ คอของเหรียญนะครับเม็ดไข่ปลาเม็ดที่สองเห็นไหมก็จะมีเนื้อตั้งขึ้นมาเนี่ยอ่าเขาก็อาจจะไม่ได้แต่ง ตะบงตะไบเหมือนกับเนื้อเงินนะครับเพราะว่าเนื้อเงินมันนิ่มตรงนี้จะสังเกตว่านี่เริ่มมีรอยตะไบเยอะแล้วครับเริ่มมีรอยตะไบเก็บงานครับการตะไบคือการเก็บงานลบคม ครับ พระองค์จริงเนี่ยจะต้องตึงนะครับของแท้จะต้องมีความตึงผิวตึงห้ามเป็นผดเด็ดขาดสำหรับรุ่นนี้นะครับผิวจะต้องตึงทุกเนื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินนวะแล้วก็ทองแดง ห้ามเป็นผดเด็ดขาดครับถ้าเป็นผดเนี่ยสันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับว่าน่าจะเป็นพระที่ไม่แท้ต่อไปเป็นพระเนื้อทองแดงรมดำนะครับ อ่าสังเกตว่าเนี่ยใบน่งใบหน้าเนี่ยก็เริ่มมีความตื้นขึ้นเล็กน้อยนะถ้าเทียบกับ เนื้อเงินนะครับใบหูทางด้านขวามือเราเห็นไหมครับติดเหมือนกันแต่ว่าติดค่อนข้างจะลานๆเลือนๆหน่อยเพราะว่าจำนวนการจัดสร้างเนี่ย อของเนื้อทองแดงเนี่ยก็ทั้งหมด สองหมื่น กว่าเหรียญ แล้วก็นำไปรมดำนะครับองค์นี้ก็จะดำแบบอาจจะดำไม่ได้เยอะมากครับก็เป็นดำอมน้ำตาลแล้วก็อาจจะกระไหลหรือว่าไปรมดำได้แบบไม่ได้ไม่ได้เต็มมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็พระก็ยังมีความคมชัดถือว่าเป็นพระผิวแห้งๆเดิมๆนะครับที่เปิดเปิดเป็นผิวน้ำตาลน้ำตาลมันก็เกิดจากการเก็บรักษาของเจ้าของเดิมนะครับลายกระหนงกระหนกลายไข่ปลาทางด้านข้างเนี่ยต้องมีความคมชัดลึกเลยนะครับนี่ก็คือความตึงของผิวความแห้งของการรมดำอายุของการรมดำนะครับจะต้องแห้งสนิท ถ้ารมดำมากกว่านี้ก็ต้องแห้งครับ จะไม่เกิดผิวที่มีความมันวาวเด็ดขาดอ่าด้านหลังครับมีการเจาะรูครับจากด้านหน้าปิ้นมาทางด้านหลัง แล้วสังเกตดูนะครับ อ่าเนื้อปิ้นมาทางด้านขอบเนี่ย ก็จะไม่ได้เอาตะไบ มาลบคมมาเอ่อเขาเรียกว่ารูปพระให้มันเกิดลบรอยนะครับ ทางด้านทางด้านขวาเนี่ยอาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับ มีบ้างเล็กน้อยเพราะว่า ตัวตัดมันอาจจะไม่ได้คมแล้วครับอาจจะไม่ได้คูดตัวโลหะเนี่ยมาทางด้านหลังแล้วพระจะต้องมีความตึงนะครับจำไว้นะห้ามมีผดเด็ดขาดห้ามมีเม็ดกากเด็ดขาดตัวหนังสือจะต้องคมนะครับรายละเอียดพระจะต้องคมไม่เบลอคำว่าคมไม่เบลอหมายความว่าไงหมายความว่ามันต้องเห็นชัดอ่ะมันต้องเห็นชัดเออเพราะว่าของเก๊เนี่ยเขาจะถอดจากของจริงนะครับเขาเอาของจริงเนี่ยไปไปไปขึ้นแม่พิมพ์ใหม่แล้วก็ปั๊มพอปั๊มแบบเอ่อถอดแม่พิมพ์ไปมันก็ยิ่งทำยิ่งเบลอยิ่งทำยิ่งเบลอยิ่งทำยิ่งตื้นอย่างนั้นคือเป็นพระเก๊ครับเราเอาสามเหรียญมาประกบกันแล้วก็เทียบรอยตัดให้ดูนะครับบริเวณหูเหรียญทางด้าน ถ้าหันหน้านะครับหันหน้าเข้าหาตัวพลิกมาด้านขวามือเรา บริเวณคอเหรียญจะสังเกตว่า จะมีการตัดไปแค่ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ฉีกขาดไปทางด้านหลัง เห็นไหมฮะตัดขาดครึ่งหนึ่งและฉีกขาดไปด้านหลังนะครับลักษณะจะเป็นการตัดฉีกจะมีตัดเต็มบ้างอ่ะช่วงนี้ตัดเต็มนะครับแล้วก็จะมาตัดฉีกอีกนี่อันนี้ฉีกครึ่งเดียวครึ่งเดียวครึ่งเดียวนะครับ แลเป็นธรรมชาตินะถ้าตามซอกเนี่ยก็อาจจะมีการตัด อาจจะเกือบเกือบเต็มบ้างนะครับถ้าเป็นบริเวณส่วนโค้งตรงนี้ก็จะตัดแค่ครึ่งเดียวครึ่งมีดนะครับลักษณะแบบนี้จะเป็นการตัดแบบธรรมชาติถ้าตัดแบบครึ่งเดียวรอบองค์เลยก็ต้องระวังนะครับบางทีเนี่ยพระเก๊สมัยนี้มันถอดแม้กระทั่งตัวตัดด้วยแต่ถ้าลักษณะของการตัดมีเต็มบ้างไม่เต็มบ้างตัดมาได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วฉีกขาดหรือตัดมาได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฉีกขาดบ้างหรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วฉีกขาดบ้างเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าแลเป็นธรรมชาติมาดูทางด้านซ้ายมือของพระบ้างนะครับหันพระเข้าหาตัวแล้วก็พลิกมาทางด้านซ้ายมือเรานะจะเห็นว่าตรงบริเวณคอเหรียญนะครับใกล้ๆกับหูเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการตัดมาครึ่งหนึ่งครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฉีกขาดทั้งสามเนื้อเลยนะครับเนี่ยผมเทียบตัวตัดให้ดูเลยทั้งสามเนื้อนะครับจะเป็นลักษณะของการตัดเหมือนกันเนื่องจากว่ามาจาก ตัวตัดตัวเดียวกันหมดเลยนะครับรุ่นนี้จะมีตัวตัดแค่ตัวเดียวนะครับเพราะว่าจำนวนการสร้างไม่ได้เยอะอ่าตรงนี้อาจจะเป็นจุดจ่ายตังค์ได้เลยนะ อ่าลักษณะตรงนี้นะครับประมาณสักเก้านาฬิกาของเหรียญนะครับ ตรงซอกของเอ่อรอยโค้งตรงกระหนกนะครับจะเห็นนะครับว่าจะมีเส้นวิ่งอ่าเนี่ยผมเทียบให้ดูทั้งสามเนื้อเราจะเห็นชัดเลยนะครับมีทุกเนื้อเลย ครับอันนี้ใคร copy ไว้ดูได้เลยนะครับอันนี้ copy ไว้ได้ดูได้เลยก็จะเป็นลักษณะของการ ตัด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วฉีกขาดบ้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉีกขาดบ้างหรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉีกขาดบ้างหรืออาจจะตัดบางช่วงอาจจะตัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยจะต้องให้มันเป็นธรรมชาติไม่ใช่ว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั่วเหรียญหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วเหรียญเพราะว่าเดี๋ยวนี้การถอดแม่พิมพ์ตัวตัดมันสามารถทำได้แล้วนะครับแต่ว่ามันไม่เป็นธรรมชาติเขาก็จะเอาจุดสังเกตที่เราบอกบอกสอนสอนกันในอินเทอร์เน็ตนี่แหละเอาไปถอดแม่พิมพ์ครับเพราะว่าต้นทุนในการทำเก๊เนี่ยมันถูกถ้าขายได้องค์นึงเนี่ยโอ้โหเขาก็สบายเลยสำหรับพระรุ่นนี้นะครับถ้าเนื้อเงินเนี่ยใครมีเนี่ยผมรับเช่านะครับหลักหลายๆหมื่นนะครับหลักหลายๆหมื่นถ้าสวยๆเนี่ยหลักแต่หลักแสนได้เลยนะครับแต่ต้องสวยจริงนะถ้าเป็นเนื้อนวะโลหะก็รับอยู่ประมาณสักหมื่นต้นๆนะครับหมื่นต้นๆก็ประมาณสัก หมื่นกว่าบาทถึง สองหมื่น นะครับหมื่นกว่าบาทถึง สองหมื่น ถ้าเป็นเนื้อทองแดงรมดำรับอยู่หลักพันนะครับก็คือหลายๆพันนะครับหลายๆพันใครมีสามารถส่งพระรุ่นนี้มาได้ที่ผมนะครับผมรับเช่าจริงนะครับมีการรับเช่าจริงๆนะครับ เอ่อ แอส ไอ เอ็น เอ็น ห้าห้าหกหก แอดไลน์มาที่ แอส ไอ เอ็น เอ็น ห้าห้าหกหก เพิ่มเพื่อนแล้ววางพระบนฝ่ามือถ่ายด้านหน้าด้านหลังชัดๆแล้วก็ส่งรูปมาดูนะครับใครที่มีพระอย่าลืมนะครับติดต่อหน่องรอดพิทักษ์ได้ครับรับเช่าพระเกจิอาจารย์ทั่วราชอาณาจักรไทย นะครับไม่ใช่เฉพาะหลวงปู่โต๊ะพระวัดประดู่ฉิมพีเพียงอย่างเดียวนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับสำหรับเนื้อหาสาระดีๆที่จะนำมาฝากนะครับติดตามชมนะครับขอบคุณครับ